สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตรทุกทุกท่านครับบ่าวมิตรขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวมิตรนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวมิตรก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมคลิปนะครับผม ของประเทศไทยตั้งแต่นู้นท่านผู้ชมกันย้อนอดีตไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับผมก็ผ่านไปเกือบจะ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับผม เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะครับผม ไปยังไงก็ไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยไม่ต้อง เอาคลิปมา reaction แบบนี้แล้วครับผมบ่าวมิตรไม่ได้มา ย่อท้อหรือว่าไม่ไม่ได้มาบูลลี่อะไรต่างๆนะครับผมแค่อยากจะมาย้อนอดีตนะครับผมของประเทศไทยนะครับผมไม่ต้องขออนุญาตทางช่องต้นฉบับด้วยนะครับขออนุญาตครับ ไปรับชมกับบ่าวมิตรเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับนะ
โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า อมร สมเป็นนครมหา
นี่เป็นกรุงเทพในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในสมัยนั้นการจราจรไม่คับคั่ง คนกรุงเทพในสมัยนั้นเดินทางโดยการใช้รถรับจ้างสามล้อถีบ หรือรถราง หรือรถเมล์ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรถเมล์ในกรุงเทพ รถเมล์ในกรุงเทพริเริ่มโดยนายเลิศเศรษฐบุตร หรือพญาภักดีนรเศรษฐ์ ซึ่งเริ่มต้นโดยการใช้รถม้าลากเป็นรถรับจ้าง หลังจากนั้นอีกห้าปีเมื่อได้รับความนิยมมากขึ้น นายเลิศจึงได้สั่งรถที่มีเครื่องมาแทนรถม้า ซึ่งรถรุ่นแรกทุกวันนี้ยังเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์พาร์คนายเลิศ นี่คือบ้านของนายเลิศในสมัยนั้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงอยู่
สวยครับหลังใหญ่
หลังจากนั้นก็ได้มีเอกชนอีกหลายรายได้ซื้อรถเข้ามาวิ่ง โดยการทาสีให้แตกต่างกันไป นี่เป็นภาพมุมสูงของกรุงเทพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่เห็นไกลๆนู้นคือแม่น้ำเจ้าพระยา ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง กรุงเทพเรายังไม่มีตึกสูงๆเลย ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยังไม่มีองค์การขนส่งมวลชน ดังนั้นเอกชนสามารถนำรถเข้ามาวิ่งร่วมได้ รถเมล์แต่ละบริษัทจะทาสีที่แตกต่างกันไป นี่เป็นรถเมล์ของบริษัทนายเลิศ ซึ่งจะทาสีขาว ภาพนี้จะเห็นรถรางและรถเมล์วิ่งผ่านสี่แยกราชวงศ์ผ่านหน้าห้างใต้ฟ้า ซึ่งเป็นห้างที่ใหญ่โตในสมัยนั้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว ได้ทุบทิ้งและสร้างขึ้นมาเป็นโรงแรมแกรนด์ไชน่า รถเมล์ในสมัยนั้นมีรูปร่างลักษณะและสีแตกต่างกันมากมาย เนื่องจากมีบริษัทที่เข้าร่วมบริการอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นรถของบริษัทนายเลิศ ซึ่งมีสีขาว รถสีแดงคาดเหลือง รถสีน้ำเงินเทา รถสีชมพู รถสีเขียวคาดเขียวอ่อน รถสีเขียวขี้ม้า และสีอื่นๆอีกมากมาย อันนี้เป็นรถขนส่งที่วิ่งออกต่างจังหวัด นี่รถเมล์ขาวนายเลิศ วิ่งบนถนนราชดำเนิน ด้านหลังคืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่คือรถเมล์สายห้า วิ่งระหว่างจักรวรรดิกับบางซื่อ ภาพนี้ถ่ายที่วงเวียนใหญ่ จะเห็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินอยู่ด้านหลัง ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรุงเทพได้ยกเลิกการให้บริการรถราง เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง และเปลืองเนื้อที่การจราจร นี่เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นวันสุดท้ายของการให้บริการรถรางของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้รถรางกำลังวิ่งผ่านวัดภูเขาทอง ภาพยนตร์ชุดนี้ถ่ายโดยนายโสพล เจนพานิช ด้านหลังที่รถรางกำลังวิ่งผ่านนี้คือโบสถ์พระนอนวัดโพ นี่คนขับรถรางโบกมือให้ เพราะรู้ว่านี่คือวันสุดท้ายของการให้บริการ ขอขอบคุณหอภาพยนตร์สำหรับภาพยนตร์ชุดนี้ นี่รถเมล์กำลังวิ่งขึ้นสะพานพุทธ รถเมล์ขาวบริษัทนายเลิศ ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร มีการเดินรถถึง สามสิบหก สาย มีรถทั้งหมด เจ็ดร้อย คัน ที่เห็นไกลๆนั่นคือพระปรางวัดอรุณ นี่คือภูเขาทองถ่ายจากระยะไกล นี่คือสภาพบรรยากาศของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในกรุงเทพมหานคร นี่เป็นภาพจากหนังเรื่องแปดเหลี่ยมสิบสองคม ซึ่งถ่ายทำในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในปีนี้รัฐบาลได้ตั้งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร หรือขสมก.ขึ้นเป็นครั้งแรก นี่รถเมล์กำลังวิ่งผ่านหน้าสยามสแควร์ นี่คือสภาพการจราจรในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี่เป็นรถเมล์รุ่นแรกที่อยู่ภายใต้องค์การขนส่งมวลชน เป็นรถเมล์สีครีมคาดน้ำเงิน และนี่คือสัญลักษณ์ของขสมก.ซึ่งใช้กันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผ่านมาอีก แปด ปี เรายังคงใช้รถเมล์ครีมน้ำเงินอยู่ นี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตอนนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้า ก่อนล่วงหน้านี้ สาม ปี คือในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรุงเทพได้เพิ่มรถปรับอากาศขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่ารถปอที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้เรียกว่ารถมินิบัสสีเขียว ซึ่งได้วิ่งให้บริการร่วมกับขสมก.จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้ยกเลิกบริการไป นี่เป็นภาพตกแต่งไฟของห้างในกรุงเทพเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขสมก.ได้เปลี่ยนตราสัญลักษณ์ใหม่ นี่คือตราสัญลักษณ์ใหม่ของขสมก.ข้อดีของรถเมล์สมัยใหม่ก็คือ ผู้โดยสารไม่สามารถโหนได้ เพราะประตูจะปิดทุกครั้งเมื่อผู้โดยสารขึ้นและลงเสร็จเรียบร้อย ไม่เหมือนกับสมัยก่อน นี่เป็นรถเมล์ปรับอากาศ เอ็น จี วี เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว รถเมล์เดิมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังคงใช้อยู่ แต่มีการเพิ่มรถเมล์ขึ้นมาอีกสองรุ่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ รถเมล์ขาวฟ้า และรถปรับอากาศยูโรทูสีส้ม ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขสมก.ได้เปลี่ยนตราสัญลักษณ์ โดยให้มีความทันสมัยขึ้น โดยได้ใช้ภาษาอังกฤษสี่ตัวคือ บี เอ็ม ที เอ เป็นสัญลักษณ์
ปัญหารถเมล์ไทยเป็นหนึ่งในปัญหาที่เรื้อรังมานานและรอการแก้ไข
เป็นชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะมาสักคันหนึ่งครับ
ก็คือบางช่วงมันจะรอนานมากอย่างช่วงเย็นอย่างเงี้ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
ถ้าเป็นรถแอร์เขาขอให้มันเย็นหน่อย
ก็ไม่ได้มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนเหมือนกันแล้วคนก็แน่นแน่นเราก็ต้องก็ต้องยอมไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นต้องแย่งกันขึ้น
อย่างบางสายก็รถไม่มีคุณภาพแล้วก็ยังมาใช้อยู่ บางทีรถเมล์เขาเข้าเลนสุดท้ายเลนซ้ายสุดไม่ได้เขาก็จอดเลนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางขสมก.ได้ทดลองนำรถไฟฟ้าเข้ามาวิ่ง ซึ่งรถไฟฟ้านี้มีความทันสมัยมาก เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำให้เกิดมลภาวะ ภายในมีระบบกล้องวงจรปิด และที่นั่งสะดวกสบาย นอกจากนี้แล้ว ขสมก.ได้ทำการสร้างป้ายรถเมล์ใหม่ที่ทันสมัย ที่แรกที่เซ็นทรัลพระรามเก้า มีจอ แอล อี ดี เพื่อให้ผู้โดยสารรู้ว่ารถเมล์ที่กำลังรอจะมาตอนไหน มีสัญญาณ ไวไฟ ให้ใช้ฟรี มีช่องให้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ และหลังจากนี้ทางขสมก.ก็จะเริ่มสร้างป้ายรถเมล์แบบนี้กระจายไปทั่วกรุงเทพ และนี่คือการพัฒนาของรถเมล์ในกรุงเทพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน